ใน Windows สิบ เนี่ยเวลาที่คุณ shutdown หน้าจอจะดับไปก่อน แล้วก็คอมพิวเตอร์หรือว่า Notebook นั้นจะดับในภายหลัง หากต้องการจะให้ดับไปพร้อมๆกันทั้งหน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วก็ Notebook ให้ทำดังนี้ เปิดไปที่ Control Panel แล้วก็ไปที่ Advanced Sound ไปที่ส่วน Power Option แล้วก็คลิกไปที่ Change What the Power Button Do แล้วก็คลิกไปที่ Change Setting that are currently unavailable แล้วก็ไป ยกเลิกเครื่องหมายถูกหน้า Turn on Fast Startup แล้วก็คลิก Save Change แล้วก็ปิด Control Panel ไป เพียงเท่านี้ต่อไปเวลาที่คุณ shutdown เนี่ยทั้งหน้าจอแล้วก็คอมพิวเตอร์หรือว่า Notebook นั้นก็จะดับไปพร้อมๆกันแล้ว